สวัสดีค่ะ Jah Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของคุณไหม ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ The Moon สิบไม้เท้า หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ ในบางสิ่งบางอย่างหรือในบางเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับการทำงาน การโยกย้ายถิ่นฐาน หรือการเริ่มต้นที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครบางคน แต่คุณยังมีความวิตกกังวล เพราะ The Moon ยังขึ้นมานะคะ คุณยังมีความกังวลว่าถ้าหากคุณเริ่มต้นใหม่ มันจะมีปัญหาอะไรไหม มันจะสามารถไปต่อได้ไหม มันจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไหม คุณจะไหวหรือเปล่า คุณมีความกังวลค่อนข้างมากกับสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณเจอกับเรื่องหนักๆ เจอกับปัญหาหนักๆมามาก จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอยู่จุดนั้นแล้ว คุณเลยอยากกลับออกมาเริ่มต้นใหม่ อยากตัดปัญหาเหล่านั้นทิ้ง อยากตัดความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยที่มัน toxic ทิ้ง แล้วมาเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แต่คุณก็ยังมีความกังวลใจว่าคุณจะไปรอดไหม คุณจะประสบความสำเร็จไหม คนอื่นจะตามมาเยาะเย้ยคุณไหมถ้าหากคุณไม่เป็นอย่างที่คิด แต่สิ่งที่จ๋าเห็นคือไม่ว่าคุณจะกังวลแค่ไหน สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกับสิ่งที่คุณเลือกและเริ่มต้นกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะเหนื่อยน้อยกว่า มันจะเหนื่อยน้อยกว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เรามาดูว่าในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะพี่ไพ่ หกเหรียญ การอยากขอโอกาส การอยากได้โอกาส คนคนนี้เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เพราะฉะนั้นแสดงว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาในตอนนี้จะต้องเป็นสถานการณ์ที่กำลังมีปัญหากัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือบางคนอาจจะตัดจบเลิกลาหรือห่างกันไปแล้ว เพราะพลังงานของเขาในตอนนี้คือพลังงานของการรอการให้โอกาสจากคุณ อยากขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง เขาเป็นฝ่ายรอนะคะ ในตอนนี้เขารอที่คุณจะหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาอีกครั้ง บางคนคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขามาแล้ว เรื่องการขอโอกาสจากคุณ แต่คุณยังมีความลังเลใจ ยังไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจยังไง เพราะในอดีตเขาก็ทำให้คุณเจ็บมาหนักพอสมควร ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเขาเร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา เพราะเขาอยากได้รับการขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง สี่ไม้เท้า ภายใน สี่ สัปดาห์ หรือภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนที่คุณมาถามถึง เขาจะติดต่อคุณมาผ่านช่องทางที่คุณกับเขาเคยใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน อาจจะผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ หรือผ่านทางสื่อออนไลน์ เขาจะใช้ช่องทางนั้นในการติดต่อคุณมา เพราะคนคนนี้ยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ เขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งในตอนที่คุณกับเขามีปัญหากัน ถึงแม้คุณจะบอกว่าเขาบล็อกคุณ เขาปิดกั้นคุณ แต่ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเขายังมีบัญชีอื่น มี account อื่น ที่จะมาส่องมาตามติดชีวิตคุณอยู่ และเขาอาจจะเห็นชีวิตของคุณมากกว่าตัวคุณด้วยซ้ำไป คนคนนี้ยังไม่เคยปล่อยวางเรื่องคุณ และยังคอยส่องส่องชีวิตของคุณอยู่ตลอด เจ็ดเหรียญ สาเหตุนั่นเพราะเขาคิดว่าการที่เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันยังสามารถพัฒนากันไปต่อได้ เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีความขัดแย้งของความแตกต่าง คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมาก ดังนั้นความคิดเห็นของคุณกับเขาในเรื่องเดียวกันมันเลยมองกันคนละมุม มองกันคนละด้าน เลยทำให้มีปัญหาต่อกันตลอดเวลา แต่ในตอนนี้เขามาคิดทบทวนดูแล้วว่า ถ้าหากปรับเปลี่ยนเข้าหากัน คุณปรับนิดเขาปรับหน่อย ความเป็นคุณและเขามันจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ในระยะยาว ดังนั้นคนคนนี้เขาเลยรู้สึกว่าคุณกับเขามันยังสามารถไปกันต่อได้จริงๆ The Star เขายังมีความหวังนะคะว่าคุณจะรอคอยเขา และจะรู้สึกได้จริงๆว่าคุณกับเขาเป็นคนที่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการแตกต่างเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งอายุ คุณกับเขามันจะเป็นความแตกต่างที่สามารถรวมตัวกันได้ ความแตกต่างสามที่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เพียงแต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกันและกัน มองในมุมของกันและกันมากขึ้น ซึ่งในตัวตอนนี้ตัวเขาพร้อมแล้วที่จะปรับเปลี่ยน และมองเห็นในมุมความคิดของคุณมากขึ้น เจ็ดถ้วย ตอนนี้เขากำลังมองหาวิธีนะคะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ เพราะเหมือนที่จ๋าบอกว่าเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณ บางคนก็อาจกำลังรออยู่ว่าคุณจะตอบเขาว่าอะไร ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดต่อมา เขาก็กำลังหาวิธีว่าเขาจะติดต่อคุณมาด้วยวิธีไหนที่จะทำให้คุณไม่ปฏิเสธในการพูดคุยหรือการสนทนากับเขา และบางคนอาจกำลังมองหาของฝากของกำนัลมาให้กับคุณ เขาอาจจะเอาสิ่งของมาล่อตาล่อใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองซื้อ หรือเป็นสิ่งของที่สามารถทำได้ด้วยตัวเขาเอง หรือแม้กระทั่งความชัดเจนในความสัมพันธ์ คนคนนี้ก็พร้อมจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเหนี่ยวรั้งให้คุณกลับไป The High Priestess จ๋ารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณรู้นะคะว่าเราสองคนคบกันในฐานะคนรัก แต่การกระทำของเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้คุณรู้สึกไม่เคยมั่นใจในตัวเขาเลย ไม่ว่าจะการที่เขาไม่เคยบอกใคร การที่เขาไม่เคยบอกคนอื่นว่าเขามีแฟน หรือการที่เขาทำตัวเป็นพ่อพวงมาลัยลอยไปลอยมา และพร้อมที่จะพูดคุยกับคนอื่นได้ตลอด มันเลยทำให้คุณรู้สึกกังวลและรู้สึกไม่มีความหนักแน่นมั่นคงในความสัมพันธ์นี้เลย เพราะฉะนั้นที่จ๋าบอกไปเมื่อกี้ว่าเขากำลังหาวิธีกลับมาหรืออาจจะเอาสิ่งของมาล่อตาล่อใจดึงดูดคุณ รวมถึงความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้น เขาอาจจะเอาสิ่งนี้มาดึงคุณกลับไปก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ และจ๋าเชื่อจริงๆนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา ไพ่เด็กถือเหรียญ คุณจะได้รับสถานะที่ชัดเจนจากเขา คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นกันใหม่ในสายตาของคนอื่น เริ่มต้นไปพร้อมๆกันกับการปรับตัวเข้าหากันระหว่างคุณกับเขา คนอื่นก็จะเริ่มรับรู้ถึงความเป็นไประหว่างคุณกับเขาว่าคบหากันแบบไหนและอยู่ในสภาวะไหนอยู่ในสภาวะของการปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเอง ขอให้คุณลองถามใจตัวเองดูอีกครั้งนะคะว่าถ้าเขากลับมาหยิบยื่นสิ่งนี้ให้กับคุณ คุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับเขาไหม The Hierophant เพราะ Hierophant ที่ขึ้นมา คุณอาจจะมีความสงสัยว่าเขากลับมา เขาจะดีได้แค่ไหน เดี๋ยวเขาก็เป็นเหมือนเดิม เขาคงไม่มีทางเปลี่ยน แต่พอไพ่ Hierophant ขึ้นมา แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือการอยากปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเข้ากันกับคุณ และ Hierophant มันคือการที่เขาตรึกตรองไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว เขารู้แล้วว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง และเขาพร้อมแล้วที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น พร้อมที่จะขอโทษคุณในสิ่งที่เขาทำผิด พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณคิดว่าเขาควรจะทำให้กับคุณ คนคนนี้พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะปรับตัว ขอเพียงแค่คุณให้โอกาส การกลับมาในครั้งนี้ของเขา เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้วนะคะ สิบไม้สิบดาบ ถ้าหากเขาเคยกังวลเรื่องความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา ในตอนนี้เขาจะไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว บางคนอาจจะแตกต่างกันด้วยของระยะทางอายุ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาก็มีความกังวลใจ คุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะอาจจะอายุมากกว่าคุณหลักสิบปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีความแตกต่างช่องว่างเหล่านี้เอง มันทำให้เขาเก็บไปคิดและกังวลใจ แต่ในตอนนี้เขาคิดที่จะปล่อยวางความคิดความรู้สึกหนักๆเหล่านี้แล้ว เขามองว่าการไม่มีคุณ เขาเจ็บ เขาปวด เขาเสียใจมากกว่า ดังนั้นถ้าการมีคุณแล้วมันจะมีความแตกต่างกันบ้าง มันก็ไม่เป็นไร เขาพร้อมที่จะปรับ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยน ไม่ว่าจะต่างกันเรื่องระยะทาง มันก็จะไม่มีผล เขาสามารถจะมาหาคุณได้ตามที่คุณอยากให้มา และถ้าเป็นเรื่องของอายุ เขารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการต่างๆ การดูแลรักษาตัวเองของแต่ละคนมันก็สามารถทำให้ช่องว่างเหล่านี้มันหายไปได้ เขาจะทำให้คุณไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเหล่านั้น และเขาจะปล่อยวางความกังวลในใจของเขาไป เพราะเขารู้สึกว่าการไม่มีคุณมันแย่กว่าความแตกต่างที่เขาเคยกลัว หนึ่งเหรียญ การกลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ คุณกับเขาจะต้องได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง เริ่มต้นหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน พัฒนาจากหนึ่งเหรียญไปเป็นสิบเหรียญ แต่การที่เขากลับมาหาคุณในครั้งนี้มันมาค่อนข้างชัดเจนว่ามาด้วยความมั่นคง มั่นใจ มาพร้อมสถานะที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณจะไม่มีความสงสัยใดๆอีกแล้ว ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้ของเขา เขากลับมาในฐานะผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่รู้ผิดรู้ชั่วแล้ว และรู้แล้วว่าเขาสามารถทำให้ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาในทุกๆเรื่องมันผสานเป็นหนึ่งเดียวกันได้ และเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อทำให้คุณหมดความกังวลใจ และให้คุณมีความสบายใจมากที่สุด และไพ่ใต้สำรับคือ The Fool ไพ่ก็อยากให้คุณรับรู้ไว้นะคะว่าคุณสามารถเลือกทางเดินให้กับตัวคุณเองได้ ไม่ว่าการที่จะเลือกให้โอกาสเขาอีกครั้งตามความรู้สึกของตัวคุณเอง หรือคุณจะเลือกเดินหน้าต่อโดยที่ไม่รอเขาหรือไม่ให้โอกาสเขาก็ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือคนที่ได้รับผลกระทบจากมันโดยตรง ดังนั้นขอให้คุณใช้ความรู้สึกและเหตุผลที่ผ่านมาของตัวคุณเองและความต้องการของคุณในปัจจุบัน ว่าคุณจะเลือกทางไหน ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนคุณก็ไม่ผิด เพราะคุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง และคุณคือคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง นี่คือบทสรุปความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า คนที่เกิดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนาย ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ